อัปเดตพอร์ต 500 USDT นะครับ ลองทุนที่เราทำด้วยกัน EP 10 แล้ว เป็นไงกันบ้างในคลิปนี้เราไปดูกันครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟนะครับจากเพจลองทุนครับ คลิปนี้ครับเราจะมาอัปเดตพอร์ต 500 USDT EP 10 กันนะครับว่าพอร์ตของเราเนี่ยเป็นไงกันบ้างนะครับในช่วงตลาดที่มีการปรับตัวลงมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสงครามยูเครนใช่ไหมที่เกิดขึ้น มันมีเอฟเฟกต์ยังไงบ้างกับฝั่งของคริปโตเคอเรนซีนะครับฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน และเดี๋ยวเราไปดูกันในตัวหน้าแอปพลิเคชันเลยครับก่อนอื่นนะครับอยากจะอัปเดตข่าวสารในฝั่งของสงครามที่เกิดขึ้นในยูเครนให้กับเพื่อนๆดูก่อนเนาะว่าปริมาณการซื้อขายบิตคอยน์ในเว็บเทรดยูเครนเนี่ยพุ่งขึ้นกว่า 200% เลยนะครับก็มันเกือบ 3 เท่านะครับจากความกังวลเรื่องค่าเงินนะครับคราวนี้รัฐบาลของเขาเนี่ยก็มีการออกกฎระเบียบในการถอนเงินในการ transfer เงินระหว่างประเทศเกิดขึ้นเนาะมันเลยทำให้คนเนี่ยมีความกังวลเรื่องค่าเงินของเขานะครับในประเทศที่เขาใช้อยู่ ก็เลยทำการเปลี่ยนเงิน fiat นะมาเป็นคริปโตเคอเรนซีนะครับใน Exchange นะครับก็เลยทำให้ปริมาณการเทรดเนี่ยพุ่งสูงขึ้นเพราะคนวิ่งเข้า stable coin คนวิ่งเข้า BTC ใช่ไหมนะครับตรงนี้ในเว็บเทรดของ UK นะครับที่มีชื่อว่า Kuna เนาะก็มีปริมาณเพิ่มขึ้นกว่า 3 เท่าเนี่ย4 ล้านเหรียญสหรัฐเลยนะครับตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นข่าวอัปเดตเนาะแต่ในฝั่งของกราฟเนี่ยมันไม่ได้แปรผันตรงกันเนาะเรามาดูในฝั่งกราฟดีกว่าว่าตอนนี้กราฟเป็นยังไงกราฟเนี่ยก็มีการปรับตัวลงมานะครับ CDC ของเราก็จะมีสัญญาณแดงเกิดขึ้นละประมาณ 5 วันได้ละนะครับคราวนี้เราทำยังไงกับพอร์ตของเรานะครับพอมันเริ่มสัญญาณแดงปุ๊บผมก็ได้มีการ cut loss แล้วก็มีการตัดขาดทุนไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนอื่นเนี่ยอยากให้เพื่อนดูในฝั่ง Excel ก่อนว่าครั้งก่อนเนี่ยเรามีการเข้าไป 5 ตัวเนาะก็มี BTC มี ADA มี HOT มี DOT แล้วก็มี SAND นะครับซึ่งเราได้การวางตัว risk reward ไปด้วยเนาะว่าแต่ละตัวเนี่ยมี risk เท่าไหร่ก็คือ 15% 25% 16% 35% ซึ่งเราได้คำนวณตัวเงินนะครับในการที่เราจะเสียไว้แล้วเนาะคราวนี้เราก็ไปดูกันว่าผมได้ทำการตัดขาดทุนตัวไหนไปบ้างนะครับเราเข้ามาที่ Exchange ของ Binance ก่อนนะครับเข้าไปที่ Fiat and Spot แล้วก็ดูว่า เหรียญของเราเนี่ยตอนนี้มันเหลืออะไรบ้างนะครับรู้สึกว่าจะเหลือแค่BTC ตัวเดียวนะครับตัวอื่นก็ทำการตัดขาดทุนไปละขายไปละก็จะมีเป็นเศษๆเหลืออยู่นะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดู history ว่าผมขายไปเนี่ยมัน match กับตัว list ของเราที่เราคำนวณไว้ไหมนะครับเข้าไปที่เทรดเทรดแล้วก็คลาสสิก แล้วก็จะลงไปข้างล่างให้เพื่อนดู history ว่า history ในการเทรดของเราเนี่ยเป็นยังไงในช่วงระยะเวลา1เดือนแล้วกันเนาะ1เดือนแล้วกันนี่มีการขายออกไป4ตัวเห็นไหม มี Lite ด้วย Lite Sand Hot Dot เห็นไหมครับตรงนี้ตอนที่เราเข้าไปเนี่ยเราเข้าไปที่50ดอลลาร์ถูกไหมครับแต่พอเราขายไปปุ๊บเนี่ยตรงนี้มันจะเขียนว่า total ที่เราได้รับนะครับเนี่ย38 15 28นะครับ ตรงนี้ที่ buy ไม่เกี่ยวเนาะเอาที่ sell อย่างเดียว แล้วก็ 39 นะ โดยประมาณเนี่ยเสียประมาณตัวละประมาณ10ดอลนิดๆนะครับ ตรงนี้เป็นการขายที่เราขายไปละนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่เข้าไปใน Excel ให้เพื่อนเห็นดีกว่าว่าเราอะขายอะไรบ้าง อันนี้ผมมีการ record ไป 2 ตัวคร่าวๆก็คือ LDC แล้วก็ SAND นะครับ เดี๋ยว record เราดูก่อนว่าวันที่เราขายเนี่ย คือเราขายวันไหนนะครับ ใน history ก็จะมีวันบอกใช่ไหมเป็น month ใช่ไหมครับ เราก็ดูเลยเนี่ยเห็นไหมเราขายไปวันที่ 20 เห็นไหมสองตัวมี Light กับ Sand ที่ผมใส่เข้าไปใน Excel นะครับ แล้วก็มี 24 เห็นไหมครับ 24 ก็คือมี Doge นะครับ แล้วก็ Hot นะฮะ35 กับ 38 นะครับ เดี๋ยวเราใส่ Hot ก่อน Hot เนี่ยวันที่ 24 เนาะ Hot ที่ 24 คราวนี้ เพื่อนๆก็ที่ทำพอร์ตตัวเองเนาะก็มาทำแบบนี้ได้เลยอ่ะเป็น Excel เหมือนกันอ่ะมันก็จะช่วยทำให้เรารู้ว่าเงินเราเสียจากตรงไหนไปบ้างนะครับ ได้จากตรงไหนไปบ้างเหลือเท่าไหร่นะครับ Hot เนี่ยเราเสียไปเท่าไหร่นะครับ เราก็มากรอกตรงนี้ดูซิว่า Hot เราโดนไปเท่าไหร่ต้องลงเราต้องกดใหม่ทุกครั้งเลย มันจะเด้งเนาะไม่เป็นไรนะครับ Hot 35 ใช่ป่ะ นั่นหมายความว่า 35.4 เราก็จะเสียไปประมาณ 14.6 นะครับสำหรับ Hot 14.6 นะ แล้วก็ตัว Doge เนี่ยเราโดนไปประมาณ 11 11.5 นะครับ เดี๋ยวเราไปใส่ไว้ 14.6 นะครับ แล้วก็ 11.5 นะครับ โดยประมาณสำหรับตัว Hot กับตัว Doge นะครับ ที่เราขายไปนะครับใน spot 24/22/2/2/22 โอเค คราวนี้สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปคือมันมี BTC มี BTC เหลือตัวหนึ่งใช่ไหมครับ ผมก็จะทำการขายออกไปด้วย เพราะว่ามันมีสัญญาณแดงเกิดขึ้นละนะครับ เราก็จะถือเป็น cash ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูสรุปกันว่าเราเหลือเท่าไหร่บ้างนะครับ ตอนนี้อยู่ในหน้ากระดาน BTC แล้วเนาะ ก็ทำการขายไปเลยนะครับ เลื่อนลงมา เลือก Market นะครับ แล้วก็ขาย BTC ไปทั้งหมดเลยนะครับใน spot ของเราทำการขายไป แล้วเราก็ไปดูใน history ซิว่าเราเสียเท่าไหร่ เนี่ยเห็นไหม BTC มันขึ้นมาละ 43.8 นั่นหมายความว่าเราจะเสียไป 6.2 โอเค โดยประมาณเนาะ BTC ปอดนะครับ เราขายวันที่ 25เนาะวันนี้วันที่ 25 นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นพอร์ตเราจะเป็นยังไงโล่งแล้วตอนนี้ เราจะโดนไปประมาณจาก 500 ที่เป็นพอร์ตเริ่มต้นของเราเนี่ย เราก็โดนไปประมาณเกือบ 40 ดอลลาร์นะครับ ก็ราวๆไปประมาณเกือบ 10%ได้นะสำหรับพอร์ต USDT ของเรานะครับตอนนี้ คราวนี้สำหรับตลาดเนี่ยเราจะทำยังไงต่อกับมันนะครับ ก็เราถือเป็น cash เนาะตอนนี้ 100% เลยนะครับแล้วก็รอสัญญาณที่สัญญาณเขียวเกิดขึ้นก่อนแล้วก็ค่อยไปดูสัญญาณจากพวกกราฟเล็กๆของเรานะครับก็เดี๋ยวจะสรุปพอร์ตให้เพื่อนดูนิดนึงว่าตอนนี้ fiat ของเราในฝั่งของ spot อ่ะก็จะมีอยู่ 4 447 เนาะแล้วก็มีในฝั่งของที่เราไปเทรด scalp ตอนนั้นมาตอนนี้เราได้มาอยู่ประมาณ15ดอลใช่ป่ะเดี๋ยวผมจะทำการ transfer จาก future เนี่ยเอามาเก็บไว้ใน spot เลยนะครับ transfer จาก future มาเก็บใน spot จะได้เห็นเป็นก้อนเดียวกันเนาะแล้วก็ดูดิว่า match กันไหมใน Excel นะครับ 462.9 นะครับโดยประมาณเนาะ ใน Excel เห็นไหม 461.8 โดยประมาณใกล้ๆกันเพราะมันจะมีเศษของพวก SAND พวกอะไรเงี้ยที่เราขายแล้วมันไม่หมดนะครับเหลือเป็นเศษๆไว้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยเป็นรวมเป็น BNB ทีเดียวนะครับคราวนี้พอร์ตของเราเนี่ยก็ดาวประมาณ 8% ได้นะครับสำหรับ 500 USDT ของเรานะครับผมอยากพูดถึงสภาพตลาดนิดนึงว่าเรา อาจจะต้องรอให้มันเกิดสัญญาณการกลับตัวที่ค่อนข้างชัดเจนกว่านี้นะครับในฝั่งของตัว BTC เนาะเพราะว่าตอนนี้ท่านเพื่อนสังเกตดูนะว่าราคามันปรับลงมาใช่ป่ะ แต่ RSI อ่ะมันก็ยังฉีกลงมาอยู่ฉีกลงมาก็คือฉีกลงมาข้างล่างเลยไม่มีสัญญาณ divergence ให้เห็นนะครับตอนนั้นที่มันมีการปรับตัวลงมาเนี่ยถ้า ราคามันมีอย่างวันนี้มันปรับลงมาถึงตรงนี้ใช่ป่ะถ้ามันทำ new low เนี่ยมันก็จะมีสัญญาณ divergence ให้เห็นเนาะเพราะว่า RSI เนี่ยมันไม่มีการ ฉีกลงมาทะลุตรงนี้มันก็จะแค่อยู่ประมาณแบบ27อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดเป็นRSI ที่มี divergence นะครับก็อาจจะมีการกลับตัวที่แรงขึ้นแต่พอมันดีดกลับมาแบบเนี้ย มันเหมือนมันยังไม่มีแรงการกลับตัวเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดเราไปดูในฝั่งของ1ชั่วโมงอะไรเงี้ย1ชั่วโมงก็จะมีการแบบเริ่มมีการแบบอ่อนแรงละนะครับเห็นไหม ราคาขึ้นใช่ป่ะแต่ RSI มีการ แปรผกผันกันมี divergence ให้เห็นนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะรอก่อนนะครับถือ cash รอไปก่อนนะฮะในภาพ day ก็ยังปกติยังไม่มีการแบบกลับตัวที่ชัดเจนนะครับแล้วสรุปเนื้อหาในวันนี้กันนะครับพอร์ตของเราก็มีการดอดาวลงไปประมาณเกือบ 8% ได้นะครับจากการกลับตัวของตลาดเนาะเหมือนจะขึ้นเนาะแต่ก็ไม่ขึ้นใช่ไหมครับกลับมาลงเนาะก็เลยต้อง cut loss ต้องตัดขาดทุนออกไปนะครับเดี๋ยวรอสัญญาณในการกลับตัวในการยืนได้นะครับแล้วก็มีการเบรกอะไรเกิดขึ้นเนาะค่อยกลับมาเทรดกันอีกทีมาวาง position กันใหม่นะครับและเพื่อนคนไหนที่ชอบคอนเทนต์ของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่องลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆในฝั่งคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ